สวัสดีครับ ความจริงนี้มันควรจะเป็นโหมดของ เก็บตก แต่ ช่วงนี้มันมีเกมทุกวันนะครับ เว้นวันศุกร์ก็คือวันพรุ่งนี้ แล้วก็ คนก็เริ่มเดินทาง กลับต่างจังหวัดกันเยอะแล้วนะครับ ผมก็เดินทางสวนเข้ามา ก็เข้ามาพร้อมกับลูกสาวนะครับ บอลเตะ ยี่สิบแปด ต่อเช้า ยี่สิบเก้า พอบอลจบทำคลิปเสร็จ ก็กะว่าจะไม่ตัดต่อ มันมีบางช่วงที่เรารู้สึก เฮ้ย มันพูดดูซ้ำๆย้ำๆยังไงไม่รู้ก็เลยไปแก้ไขนิดนึงนะครับ จริงๆมันเซ็งตั้งแต่ ผลที่มันออกมาที่ liverpool แพ้แล้ว เสมอยังหงุดหงิดเลยนะครับ แต่มาแพ้ซะได้นะครับ ก็เลย เกิดอาการเซ็งๆ อ่ะ ก็เอาไหนๆก็มีพอมีเวลาก็แก้ไขไป เพราะว่าผมวางแผนว่าจะออกเดินทางตั้งแต่เก้าโมง เก้าโมงครึ่งนะครับ ก็กะว่าออกจะออกจากบ้านประมาณสักใกล้เก้าโมง ก็ ใช้เวลาเตรียมตัวที่ขึ้นรถอะไรต่างๆเนี่ยนิดหน่อย แต่ก็ พอมาถึงกรุงเทพเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุอีกนะครับ ลืมโทรศัพท์ไว้ในรถ แล้วก็ ระบบที่ทางบริษัทรถที่ผมเดินทางเข้ามาเนี่ย การสื่อสารกับลูกค้าเนี่ย ก็ไม่ชัดเจนทำให้ผมต้องเดินทางไปหลายที่เลย กว่าจะไปได้โทรศัพท์คืน ก็เซ็งมากครับ แล้ว ผลการแข่งขันก็ไม่ ได้ดังใจอีก ก็คิดว่าเจอเลสเตอร์ในสภาพที่เลสเตอร์พักน้อย ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ โอกาสที่ liverpool ยิงประตูเนี่ยนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง หนนะครับ เข้ากรอบสี่ แล้วก็มีลูกจุดโทษด้วยหนึ่งในนั้นนะครับ ก็ไม่มีประตูเลยสักลูก แล้วก็ ตัวสำรอง ที่ทางเลสเตอร์ส่งมาเนี่ย ก็จัดการจู่โจมทางฝั่งขวา แล้วก็ ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ พลิกหลบการเข้าบีบ จากผู้เล่นหลายคนของเรารวมทั้งเทรนต์ด้วยนะครับ พอหลุดจากการบีบไม่ได้ ฝากบอลมา แล้วก็เคลื่อนที่ต่อมาไปยังจุดนัดพบ แล้วตัวที่ได้รับบอลฝากมา หาจังหวะ แล้วก็จ่ายในจังหวะเหมาะสมนะครับ จ่ายปาดไปหน้ากรอบเขตโทษ แล้วก็ลุกแม่นเนี่ย ก็พาบอล แตะต่ออีกนิดหน่อยแล้วก็ยิงนะครับ แล้วก็พื้นที่ทางเลือกที่จะยิงและเจ้าตัวก็การรักษาสมดุลก็ไม่ดีนะครับ ฟานไดฟ์ ก็มาปิดช่องแล้วนะครับ เหลือช่องอยู่ช่องเดียวก็คือเสาแรกนั่นแหละนะครับ อาริซง ก็ไม่ไปอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ก็เลยทำให้ โอกาสยิงหนเดียวที่เข้ากรอบของลูกแม่นเนี่ย ก็เป็นประตูที่ ทำให้ liverpool เนี่ยแพ้เป็นเกมที่สอง ก็ทั้งสองเกมก็เป็นเกมเยือนทั้งหมดนะครับ แพ้แบบเซ็งๆนะครับ ทั้งๆที่เลสเตอร์เองเนี่ยก็มีปัญหาในลูกตั้งเตะเยอะแยะไปหมดเลย liverpool มีโอกาส สิบสอง ในลูกตั้งเตะลูกเตะมุมนะครับเฉพาะลูกเตะมุมอย่างเดียวก็ สิบสอง แล้วนะครับ สิบสองต่อหนึ่ง นะครับ แต่ไม่ได้ออกดอกออกผลเลยเมื่อมาดูในรายละเอียดก็พบว่า รูปแบบการเล่นลูกเตะมุมของเราเนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันพิเศษ มันทำให้ทางเลสเตอร์เนี่ยนะครับที่จัดระเบียบเกมรับได้ดีในเกมนี้ ก็เลยป้องกันการจู่โจมด้วยลูกตั้งเตะของเราได้ นอกจากลูกเตะมุมแล้วเนี่ยยังมีลูกฟรีคิกเนี่ยนะครับอีกหลายจังหวะนะครับที่มันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับ เซนเตอร์ฮาฟแล้วหรือตัวรุกที่โถมเข้าไปโหม่งแต่ก็เป็นการแย่งกันโหม่งอีกครับ ตัวรุกของเราเนี่ย วิธีการ เข้าไปหรือจังหวะการเข้าทำเนี่ยนะครับ มันเหมือนไม่แบ่งลำดับกันว่าเฮ้ยใครเข้าก่อนใครเข้าหลังพื้นที่ตรงนี้ควรจะเป็นใครเข้าแล้วก็ใครควรจะคอยเก็บตกจังหวะสองจังหวะสามแย่งกันโถมเข้าไปโดยเฉพาะมาเน่เนี่ยนะครับ เป็นคนที่มักจะโผล่ไปแล้วก็ไปทำลายจังหวะเพื่อนซะส่วนใหญ่ ความกระตือรือร้นใช่นะครับแล้วก็ หลายจังหวะความที่เจ้าตัวเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่รูปร่างสูงมาก เทคขึ้นโหม่งก็ฝืนโหนนะครับ แล้วก็กลายเป็นว่าไปช่วย ทางเกมรับของเลสเตอร์เนี่ย สกัดบอล จังหวะหนึ่งหนึ่งเนี่ย liverpool เนี่ย ใน ยี่สิบเอ็ด หน ยี่สิบเอ็ดต่อหก มีจังหวะที่เป็นลูกจุดโทษนาทีที่สิบห้า นะครับ แต่โมเมดซาร่าก็ยิงไม่ดีอีก และในจังหวะนั้นเนี่ยโมเมดซาร่ามีโอกาสถึงสามหน พอยิงไม่ดีเนี่ยแล้วก็โดนปัดไปแล้วบอลเนี่ยนะครับมันเด้งกลับมา โมเมดซาร่าก็สปริงตัวเร็วเกินไปนิดนึงนะครับ ขึ้นไปโหม่งในขณะที่บอลเนี่ยมันยังลอยลงมาไม่ถึงระยะที่จะโหม่งนะครับก็เลยทำให้ควบคุมบอลให้มันเข้ากรอบไม่ได้บอลก็ไปชนคาน นะครับแล้วบอลมันก็ยังตกมามาเข้าทางตัวเองที่อยู่ในระยะที่โมเนี่ย ขยับก็ถึงบอลก่อนแต่ก็ ไปถึงในจังหวะนั้นมันก็ยิงไม่ถนัดแล้วนะครับก็คุมบอลให้เข้ากรอบไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นว่าในเฉพาะจังหวะนั้นอย่างเดียวเนี่ยโมเนี่ยมีจังหวะถึงสามหนแต่ก็ทำไม่ได้นะครับ เลสเตอร์คือทีมที่เป็นปัญหาในการ ตั้งรับลูก set piece นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกเตะมุมหรือลูกฟรีคิกเนี่ยกลับกลายเป็นว่าการป้องกัน ที่ liverpool เนี่ยมีโอกาส ลูกเตะมุมอย่างเดียวก็สิบสองหนแล้วนะครับถ้ารวมลูก set piece ลูกฟรีคิก อีก สามสี่ หนเนี่ยนะครับรวมๆเนี่ย ประมาณสัก สิบหก สิบเจ็ด หนได้นะครับที่ liverpool มีก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ ถัดมาเนี่ยนะครับ แมนซิตี้ก็ยังอุตส่าห์ชนะเบรนท์ฟอร์ด ยิงหนึ่งลูกนะครับจากฟิลโฟเดน ก็ยังเอาตัวรอดมาได้อีกนะครับก็เก็บชัยชนะต่อเนื่องมา เชลซี ก็ตามคาดนะครับเจอไบรตัน ก็เป็นลูกากูยิงก่อนแล้วนาทีที่ เก้าสิบบวกหนึ่ง ตัวสำรองอย่างแดนนี่เวลเบกเนี่ย ก็ ขึ้นขวิดนะครับคุมบอลดีมากกลายเป็นประตูไปแล้วก็เกมนี้เชลซีก็มีผู้เล่นเจ็บเพิ่มขึ้น นะครับก็มีลิสเจมส์ แล้วก็มีคริสเตนเซน ที่เจ็บ เท่าที่ผมเคยวิเคราะห์ไว้นะครับจากสามทีมเนี่ยผมก็มองว่าเชลซีเนี่ยนะครับ ในสิบเกมหลังเนี่ยนะครับก็จะมีเกมเจอแอสตันวิลล่า เกมเจอ ไบรตันนะครับที่จะทำแต้มหล่น แล้วก็ไอเกม ก่อนที่จะเจอแอสตันวิลล่าเนี่ยนะครับ เชลซีก็ยังไปทำแต้มหล่นอีกนะครับ ไป ดูเหมือนจะไปเสมอทีม ต่อละเซาท์แฮมป์ตันนะครับ หนึ่งหนึ่ง นะครับทั้งทั้งที่ตัวผู้เล่นเยอะกว่าด้วย เลยทำให้ ทีมแมนซิตี้เนี่ยนะครับค่อนข้างชิลเลย ทีนี้นะครับคลิปนี้เนี่ย ผม ไม่อยากจะพูดในมุมของการเก็บตกซะทีเดียวนะครับจะพูด ถึงมุมมองของการลุ้นแชมป์จากการผ่านช่วงเวลามาก่อนถึงปีใหม่เนี่ยนะครับ พอมาสิ้นสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ก็พบว่าทีมแมนซิตี้เนี่ยนะครับ ทางโล่งสะดวกเหลือเกินนะครับเพราะว่าทีมที่ตามมาเนี่ยนะครับเตะเท่ากันอย่างเชลซีเนี่ยนะครับ แต้มก็ห่างเยอะเลยนะครับ ตอนนี้แมนซิตี้เนี่ยมีอยู่ห้าสิบแต้มนะครับ เชลซีเนี่ย เตะเท่ากันมีแต้มห่างอยู่แปดแต้มมีสี่สิบสองแต้ม liverpool เนี่ยเตะน้อยกว่าเชลซีหนึ่งเกม น้อยกว่าเชลซีน้อยกว่าแมนซิตี้เนี่ยนะหนึ่งเกมนะครับมีสี่สิบเอ็ดแต้มถ้าสมมติเกมตกค้าง liverpool ยิงทำได้เนี่ยนะครับ liverpool ก็จะมีสี่สิบสี่แต้ม ก็ยังห่างแมนซิตี้อยู่หกแต้มนะครับ หกแต้มในเกมเท่ากันเนี่ย กะว่าให้แมนซิตี้พลาด ผมว่าค่อนข้างยากนะครับที่พลาดในลักษณะนี้โอเคว่ามีเกมที่เราคาดหวังได้ก็คือเกมที่เราอะเจอกันแต่เราต้องไปเจอที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับ ไอ้เกมเยือนแบบนี้นะครับแล้วบุกไปชนะแมนซิตี้เนี่ย ผมมองว่ายากนะครับแล้วเดี๋ยวนี้ เป๊ปเวลาเล่นเจอ liverpool เนี่ยนะครับจะเล่นละเอียดเล่นระมัดระวังมากนะครับโอกาสที่ liverpool เนี่ย จะบุกไปเก็บสามแต้ม ที่เอติฮัดสเตเดียมเนี่ยถามว่ามีไหม มีครับแต่มันมันน้อยน้อยกว่าเดิมนะครับเมื่อก่อนเนี่ย ลักษณะการเล่นก็คือเปิดวัดกันไปเลย ดูจากเกมที่ liverpool เนี่ยไปแพ้เลสเตอร์ก็จะพบว่า liverpool เองเนี่ย มีปัญหากับทีมที่เล่นในลักษณะนี้ก็คือรับรอโต้นะครับ เลสเตอร์ก็เล่นรับรอโต้แล้วก็วิธีการแก้ปัญหาของเลสเตอร์ ก็เหมือนเหมือนกับเกมที่ liverpool เนี่ยเล่นแล้วก็เจอแมนซิตี้นะครับใช้ทักษะของเบร์นาโดซิลวาเนี่ยนะครับ แก้จากการเข้าไปรุมบีบของผู้เล่นของเราหลายๆคน แล้วพอจ่ายบอลหลุดออกมาได้เนี่ยนะครับทางมันก็โล่งนะครับ เกมที่แพ้เลสเตอร์เนี่ยนะครับ liverpool เนี่ยก็ใช้ผู้เล่นหลายคนเข้าไปบีบลุคแมน ที่ทักษะดีเหมือนกันนะครับแล้วลุคแมนเอง ก็จ่ายบอลลอดช่องออกมาได้นะครับ ก็ ทำให้ ผู้เล่นที่หลุดออกมาเนี่ยนะครับก็มีพื้นที่เยอะนะครับมาติปก็ต้องเคลื่อนที่ออกไปไปปิดพื้นที่ ผู้เล่นที่เป็น มิดฟิลด์เนี่ยนะครับ เมื่อเข้าไปบีบบอลแล้วนะมันมันมันไม่ได้แย่งไม่ได้ในเกมรับเนี่ยนะครับก็จะเหลือแค่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับลุคแมนเองเนี่ยหลังจากฝากบอลแล้วก็เคลื่อนที่ต่อมา ก็ได้บอลจ่ายคืนมานะครับ และจังหวะนั้นเนี่ยฟานไดฟ์เคลื่อนที่มา การเคลื่อนที่ของฟานไดฟ์มาแล้วก็ลักษณะการ ยืนบีบในลักษณะก็คือบีบให้ยิงแล้วก็เหลือช่องให้ยิงอยู่นิดหน่อยตรงนั้นนะครับแต่ไอ้นิดหน่อยตรงนั้นแหละนะครับอาริซงไม่รู้ว่าตัวเองควรจะไปยืนอยู่ตรงนั้น ก็เลยกลายเป็นประตูไป ทำให้หนทางของการลุ้นแชมป์เนี่ยนะครับถ้าสมมติว่า liverpool เนี่ยเก็บได้ในเกมที่เหลือเนี่ยนะครับ liverpool ยังมีแต้มห่างจากแมนซิตี้นะครับในจำนวนเกมเท่ากันเนี่ยอยู่หกแต้ม ถือว่าเยอะนะครับเยอะมากเพราะถ้าสมมติเกมเจอกัน liverpool เนี่ยไปเก็บสามแต้มได้ที่เอติฮัดสเตเดียม ระยะห่างมันก็ยังเหลืออยู่สามแต้มนะครับ ก็ถือว่าเยอะและทีนี้อ่ะมาดูในโควต้าลุ้น ยู ซี แอล ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าในกลุ่มลุ้น ยู ซี แอล เนี่ยนะครับตัดแมนซิตี้ออกไปแล้วนะครับว่าแมนซิตี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันทิ้งห่าง กลุ่มอื่นๆไปเยอะแล้วนะครับเฉพาะในกลุ่มลุ้นแชมป์อย่างเดียวเนี่ย ห่างอย่างน้อยก็หกแต้ม ถ้าสมมติเตะเท่ากันเนี่ย liverpool เนี่ยก็ยังห่างแมนซิตี้อยู่หกแต้ม ในกลุ่มลุ้นโควต้า ยู ซี แอล เนี่ยก็เหลือเชลซีเหลือ liverpool นะครับที่ เชลซีเตะไปยี่สิบเกมมีสี่สิบสองแต้ม liverpool เตะไปสิบเก้าเกมมีสี่สิบเอ็ดแต้ม อาร์เซนอลเตะไปสิบเก้าเกมมีสามสิบห้าแต้มก็ดูตรงนี้เนี่ยนะครับ ระหว่างอาร์เซนอลกับ liverpool เนี่ยก็ยังห่างกันถึง หกแต้มนะครับ เวสต์แฮมเนี่ยนะครับมีสามสิบเอ็ดแต้มจากสิบเก้าเกม ก็ห่างจากอาร์เซนอลมาสี่แต้มนะครับแต่ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยน่าสนใจนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ย มีสามสิบแต้มจากสิบเจ็ดเกม ถ้าสมมุติ อีกสองเกมเนี่ยนะครับเก็บได้เต็มก็มีสามสิบหกแต้ม ก็จะแซงอาร์เซนอลเข้ามาแต่ก็ยังห่าง liverpool อยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็แมนยูเนี่ยก็เตะสิบเจ็ดเกมเท่ากันนะครับ มีอยู่ยี่สิบแปดแต้ม ถ้าเก็บได้หกแต้มก็จะมีสามสิบสี่แต้ม ก็ยังไม่แซงอาร์เซนอลนะครับเพราะฉะนั้นอาร์เซนอลเนี่ยนาทีนี้นะครับถ้าเทียบกับแมนยูเนี่ยก็ถือว่าห่างแบบค่อนข้างสบายๆนะครับแต่ถ้าเทียบกับ ทีมจากลอนดอนด้วยกันนะก็เรียกเป็นคู่อริโดยตรงกันด้วยนะครับระหว่างอาร์เซนอลกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยนะครับ เวสต์ลอนดอนเนี่ยนะครับ คู่นี้เจอกันทีไรมันเดือดทุกทีนะครับ ผมว่ามันน่าสนใจตรงที่นี่แหละการเบียดลุ้นเข้า top four ของท็อตแนมฮอตสเปอร์ กับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับจะเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็จะมีเกมที่ อาร์เซนอลเนี่ยนะครับจะเจอแมนซิตี้ถ้าสมมุติว่า อาร์เซนอลเนี่ยนะครับสามารถหยุดแมนซิตี้ได้สมมติทำให้แมนซิตี้แพ้เนี่ยนะครับ มันก็จะดึงแมนซิตี้ที่มีจำนวนเกมอยู่ยี่สิบเกมเนี่ยนะครับ เกมถัดไปเลยเจออาร์เซนอลเนี่ยนะครับก็จะ หยุดแล้วก็รอให้ liverpool เนี่ยนะครับเร่งเครื่องเข้ามาแต่ว่าเราอะนะครับต้องไม่พลาดอีกต่อไปแล้วนะครับก็คือ ในทุกเกมเนี่ยนะครับ มันไม่มีเป้าหมายอื่นแล้วมันต้องชนะไปอย่างต่ำ ถ้ายังจะลุ้นแชมป์อยู่เนี่ยก็ต้องอย่างนั้นนะครับ ปัญหาคือการจบสกอร์นะครับ จังหวะเหน่งๆของซาร่าจากลูกจุดโทษนะครับ ยิงไปติดเซฟเพราะยิงไม่ดีนะครับ ถ้ายิงในลักษณะนี้เนี่ยนะครับ ก็ควรจะมีการดึงจังหวะหรือ ทิศทางของบอลเนี่ยนะครับมันควรจะพุ่งสูงมากกว่านี้หรือฉีกออกมากกว่านี้จะฉีกออกทางไหนก็แล้วแต่นะครับ มันต้องฉีกมากกว่านี้นะครับ ไม่ต้องมากแต่ว่ามันต้องมากพอที่จะเป็นทิศทางของประตู คนที่ยิงแบบนี้ได้ดีนะครับก็เป็นสตีเวนเจอราร์ดนะครับในยุคนี้ของ liverpool ก็คือเจมส์มิลเนอร์ซึ่งเจมส์มิลเนอร์ตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือไม่ใช่ตัวหลักแล้วนะครับ เป็นตัวที่คอย support นะครับที่จะถูกส่งลงมา เวลาเรามีปัญหานักเตะในแต่ละตำแหน่งนะครับจะเป็นมิลเนอร์เนี่ยนะครับที่ จะถูกส่งลงมามาทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ ในตอนนั้นเนี่ยมิลเนอร์ก็ยังไม่ถูกส่งลงมาเพราะเราได้จุดโทษในนาทีที่สิบห้าโมยิงไม่ดีเองนะครับ แล้ว ซาดิโอมาเน่เองนะครับก็มาพลาดในนาทีที่ห้าสิบห้า ในลูกจ่ายสวยๆเลยนะครับของดิโก้โชต้าอีกนะครับ จ่ายง่ายมากนะครับที่เหน่งๆมากๆเลย แล้ว หลายจังหวะเนี่ยข้างหน้าเนี่ยนะครับเคลื่อนที่เข้าไปทับตำแหน่งกันเองก็คือไม่มีการจัดลำดับหนึ่ง สอง สามใคร ควรจะอยู่ตำแหน่งไหนในจังหวะเวลานั้นนะครับแล้วการเล่นลูก set piece ก็ดูไม่มีอะไรพิเศษนะครับไม่มีแผนพิเศษแล้วเลสเตอร์เองนี่ก็เป็นทีมที่มีผลของการป้องกันลูก set piece แย่ที่สุดทีมหนึ่งนะครับแต่ liverpool เนี่ยมีโอกาสรวมทั้งลูกเตะมุมลูก set piece อื่นๆด้วยเนี่ยนะครับ ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด หน ก็ไม่สามารถเปลี่ยนให้มันเป็นประตูได้ เปลี่ยนได้แค่ประตูเดียวเนี่ยมันยังน้อยเกินไปเลยนะครับ เพราะ liverpool เนี่ยต้องการสามแต้ม ตอนนี้นะครับ สิ่งที่ต้องปรับปรุงก็คือแผนในการเล่นลูก set piece ลูกตั้งเตะนะครับ วิธีการเข้าทำแล้วก็การ ไปยืนค้ำไปเบียดเสียดนะครับแล้วก็ตัวที่จะ โฉบ เข้าไปเล่นลูกตั้งเตะต่างๆเนี่ยนะครับ มันมันไม่มีแผนที่ทำให้ตัวที่จะเข้าไปเล่นเนี่ยนะครับ มีพื้นที่ได้ขึ้นแบบง่ายๆนะครับก็จะติดติดบล็อกติดการค้ำของตัวรับที่ทางฝั่งเลสเตอร์เนี่ยจัดมามาป้องกันนะครับ ภาพรวมๆเนี่ยนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจนจบปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับเท่าที่ดูๆกันเนี่ยนะครับก็เห็นแล้วนะครับว่าปัญหาคือวิธีการเข้าทำแล้วก็การใช้ประโยชน์จากการที่ได้ลูก set piece เยอะๆนะครับ มีโอกาสเยอะก็จริงนะครับ ยี่สิบเอ็ด หนแต่มันเข้ากรอบน้อยมากนะครับเข้ากรอบแค่สี่หนเท่านั้นเอง อันนี้คือปัญหาของ liverpool จริงๆมันเลยทำให้ แมนซิตี้เนี่ยที่มีความแน่นอนมากกว่านะครับ ก็ทำ ผลงานเก็บสามแต้มไปเรื่อยๆตอนนี้ชนะต่อเนื่องมาแปดนัดติดเลยนะครับ มันก็จะเป็นช่วงเข้าเบรกถามว่า liverpool เคยทำได้ไหมเคยทำได้ แต่มันยังไม่เห็นเลยนะครับว่าเฮ้ย liverpool เนี่ยจะจับจังหวะแบบนั้นได้สักที ก็มาดูกันต่อไปนะครับมันก็ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับก็ ตลอดปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับ liverpool นี่เตะวันที่สองเจอเชลซีนะครับสองทีมนี้ก็จะตัดแต้มมันเองอีกนะครับถ้าผลออกมาเสมอเนี่ยแมนซิตี้ยิ่ง happy ใหญ่เลยนะครับถ้าทีมใดทีมหนึ่งชนะ แน่นอนนะครับว่า ทางฝั่งกองเชียร์แมนซิตี้เนี่ยไม่อยากให้ liverpool ชนะแน่นะครับเพราะถ้า liverpool ชนะนะครับก็จะทำให้ระยะห่างที่คาดหวังไว้เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยถ้า เชลซีชนะเนี่ยระยะห่างไอ้จำนวนเกมที่เท่ากันเนี่ยนะครับแต้มมันจะห่างกันแปดแต้มถ้า liverpool ชนะเนี่ยแต้มมันจะห่างเหลือแค่หกแต้มนะครับ ถ้าสมมติผมเชียร์แมนซิตี้เนี่ย ผมแน่นอนนะครับว่าเชียร์ให้คู่นี้เสมอนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ทีมใดทีมหนึ่งจะชนะเนี่ยนะครับก็เชียร์ให้เชลซีชนะเพราะเชลซีเนี่ยเตะจำนวนแมตช์เท่ากันนะครับ แต่แต้มเนี่ยห่างกันอยู่แปดแต้ม เนี่ยครับก็คือโอกาสของการลุ้นแชมป์เมื่อจบปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ แล้วทีมต่างๆเนี่ยนะครับก็จะพักในวันศุกร์นะครับแล้วก็วันเสาร์มาเตะ liverpool เตะวันอาทิตย์ซึ่งผมก็จะกลับไปอยู่บ้านแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปก่อนเกม ที่ liverpool จะบุกไปเยือนเชลซีครับสวัสดีครับ